สวัสดีครับทุกคนนี่ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม BattleCats นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าด่านนี้นะครับชื่อด่านที่ว่า Tree Omens นะครับเป็นด่านที่เราสู้กับเจ้าโคลอซัสอาคูนั่นเองนะครับทุกคนก็ไปลุยกันเลย อย่าให้เสียเวลานะครับ ไปลุยกัน ก็ผมเตรียมทีมเรียบร้อยแล้วครับเป็นทีมที่มี Uber ถึง 4 ตัวนะทุกคน Uber เราโคตรจะเยอะแล้วก็มีมิชิวเป็นเจ้า เบลลี่แดนซ์นะครับเป็นตัวนักเต้นนั่นเอง หลบหลีกอาคูได้นะครับผมเอา talent มา หลบหลีกอาคู มาถึงเราต้องสู้กับนี่ก่อนเลย หมาอาคุ มีแคนแคนแน่คิวนะครับเอาปาตังกันเยอะเลย เราต้องการเงินเยอะมาก ผมไม่ได้ปล่อยไปยาวๆนะทุกคนชิวๆแล้ว ไม่ปล่อยเพิ่มแล้ว เดี๋ยวมันดันไวเกินนะครับขอจัดการเจ้าหมาแคนแคนเอาเงินมาเป่าตังค์อย่าเต็มก็อัพนะครับเป่าตังค์ อย่าเพิ่งรีบดันแมวของฉันอย่าเพิ่งรีบดัน โอ้ my god มันออกมาแน่ บอสออกมาครับออกมาแล้วพร้อมกับเจ้าเทวดา เราปล่อยอันนี้ไปก่อนเลยครับ มีคิวรัวๆครับ เรามีคิวเราเยอะๆก่อนครับ แล้วเราค่อยปล่อย Uber เราไป เดี๋ยวเริ่มจากนี่ก่อนครับ โคโน่ดับคู่หูนะครับดำขาว แล้วก็สแปมมีคิวรัวๆครับ กดนี่มาทีปืนใหญ่แช่แข็งครับ ยิงมันยิงมันยิงมันมันดันมาแล้วนี่ผมโคตรเกลียดเลยตัวบินบินเนี่ยมันดันโคตรไวนะครับ โอเคโอเค ยิงกำยิงยิง โฟโนโดน โฟโนโดนโฟโนโดนอย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น ตัวบินดันโคตรไวทุกคนนี่เลยปล่อยนี่เลยครับ ต่อต้านอาคูครับแต่ต่อยมันต่อยบอสให้เป็นลม ไปเลยฮายามะทีนี้หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ ไหวอยู่ครับไหวชิวอยู่แข่งยับยับเลยฮายามะเรา ต่อยต่อย <laughs> ต่อยมือไปสองทีแล้ว ต่อยมือสองทีอย่างนี้ หมาที่สามต้องโดนแล้วหมาที่สามต้องโดนแล้ว โดนครับตายเลยโอเค ชิวๆครับ ชิวเลยชิวเลยชิวเลย ฮารายามะนี่ต่อยวืบไปสองทีครับยังดีต่อนี้หมอที่สามโดนนะครับทุกคน โอเคครับเลเวล9ไม่ยากครับ จบไปอย่างรวดเร็ว ได้หินมาครับ8ก้อนว่าแต่ฟากพอยนะทุกคน เดี๋ยวไม่กี่ด่านเนี่ย ไม่ได้มีแค่10ด่านหรอกเหรอ มีมากกว่า10ด่านเหรอ โอ้ my god งั้นก็ไปลุยเลยทุกคน ต่อเลย เริ่มมาเอาเป่าตังครับ มันไม่ได้มีแค่10ด่านเหรอ ด่านเนี้ย ผมนึกว่ามีแค่10ด่าน มี checkpoint หรือว่ามีต่อ ไม่รู้เหมือนกันครับ อาจจะมีต่อ แต่การผมปล่อยนักเต้นเยอะเกินไป มันจะดันลึกเนี่ยผมยังไม่มีเงินเอา แย่แล้วทุกคนผมต้องหยุดปล่อยตัวครับ ปล่อยให้แบบแมวมันตายบ้างครับไม่งั้นมันดันเร็วเกิน พอดันเร็วผมก็ยังไม่มีเงินสู้นะครับ ไม่มีเงินปล่อย Uber ครับต้องเก็บเงินเยอะๆเฮ้ยได้อยู่เนี่ย ครับปล่อยตายอีกรอบหนึ่งครับเอ้ยแต่ผมเงินไม่พออ่ะเอ้ยโอเคมากูมาครับมาตายให้เราเพิ่ม เอาเงินมา โอเคครับไหวอยู่ นี่ก็เคาะบ้านมาครับโอเคบ้านมาละ เนี่ยรอเราก็ปล่อยนี่ไปครับมีชิวไม่ต้องรอละ ปล่อยมีชิวไว้เยอะครับ พอบอสมาเดินมาชนกับราเมงเราเนี่ยเราก็นี่เลยครับปล่อย Uber เราไป เดินชนนะครับเดินชนละเดินชนละ เราก็ปล่อย Uber เราไปเลยครับแล้วพอม้าไอ้ม้าเทวดามาเราก็กดปืนใหญ่แช่แข็งครับโอเค นี่ครับฮานายามะไปครับไอตัวบินบินเราให้แคนแคนจัดการครับ ตัวบินบินให้แคนแคนจัดการ แคนแคนไปไหนเนี่ยอ๋อยังอยู่โอเคแคนแคนต่อยไปทีตายครับ ฮานายามะครับต่อยบอสต่อยบอสทีขอกระเด็นถอยหลัง ต่อยไปหนึ่งหมัดโดนม้าแทนครับไม่โดนบอสเดี๋ยวไหวอยู่ไหวอยู่ม้าตายไปแล้วโดนหมัดเดียวตายเลย โอเคครับบอสไม่โดนต่อยอีกแล้วครับฮานายามะต่อยวืด ฮานายามะง้างนานมาก แต่เราไหวครับเราแช่แข็งบอสไปทีครับ ฮานายามะตายแล้วเหรอ เอ้าฮานายามะตายครับแต่ไม่เป็นไรครับ Uber เรายังแบกอยู่ครับ3ตัว แต่ Uber เฟสครับ ไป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 โอ้บอสตายแล้วครับเลเวล10ครับเป่าตังเลย เรียบร้อยครับชนะมาได้ มี challenge มาใหม่ครับ ตีโอเมนเลเวล10ได้ cat ticket มา2อัน ไปครับกด challenge เลย ด่านเป็นด่านอะไรก็ไม่รู้ครับ ด่านมืด แล้วหมามาไง หมาโดนอะไรครับ หมาโดนแคน หมาโดนแคนตายไปเลย โอเคครับมีงูไม่น่าพ้นน่าจะโดนเหมือนหมาครับไอ้กวินมาครับกวินแล้วหมามาอีกแล้วครับ หมามาให้ปั๊มตังครับ ไอ้แค่ปั๊มตังทีโอเคครับ ผมว่าเราชิลเลยทุกคน เราฮานายามะกับโกโน่สีดำไปครับแล้วก็สแปมมิชิวรัวๆครับ สแปมมิชิวรัวๆ ผมว่าเราไหวชิลเลยเรากดแช่แข็งไปทีครับให้หมีหยุด ไม่โดนด้วยไม่เป็นไรครับต่อยหมีกระเด็นเป็นลมไปทีครับแล้วก็ปล่อย Uber ที่เหลือเราเลย ผมว่าเราชิลแล้วเราชิลจัด ครับเป่าตังค์มาอีกขั้นครับ แค่แมวเบลลี่แดนเนี่ยแมวนักเต้นเราก็ชิลแล้วครับมันแบบหลบนี่ได้ไงหลบอาคูนะครับอัพ talent มา เป็นเป้าหมายอาคูนะครับหลบหลีกอาคูได้ ชิลจัด เรียบร้อยครับได้อะไรมา เป็น talent off ครับเป็น massive damage กับอาคูนะครับระดับ4โอเค ไม่เคยมีอุ้ยด่ามีต่อทุกคน เลเวล11นะครับ เดี๋ยวลองดูกันก่อนทุกคนมาครับทุกคนผมจัดทีมเรียบร้อยแล้วครับก็ลุยกันต่อเลยได้อีกทีหนึ่ง ไม่รู้ครับถึงว่าตันแค่เลเวล10ไปลองเลเวล11กันเลย อาจจะยากขึ้นนะครับดูจากทรงแล้ว เอาเป่าตังไปรัวๆก่อนครับเป็นหมาลีลีครับทุกคนเรามีนี่พอดีผมไปดูมาเอาหมาไปสู้กับหมาครับก็ได้แล้วมันคือแมวหมาสู้กับแมวครับเฮ้ย อย่าบอกนะว่า ไม่ไหวหรอ สู้ให้ไหวสู้ให้ไหว โอเคโอเคโอเคซากิไปซากิไป โอเคโอเค แล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว เอาเงินมาเดี๋ยวนี้ นี่ไปครับโปโนสีดำก่อนเลย ปืนใหญ่ไปครับ แล้วก็นี่ไปครับแคสลี่ แคสลี่ โอ้ด่านตึงจัดครับ เลเวล 11ก็ตึงแล้ว ด่านโคตรตึงครับโปโน่ไปโปโน่ขาว มีชิวผมไม่พอ มีชิวผมไม่พอครับโอเคไปอีกตัวครับ ซากิครับ ซากิช่วยดันหน่อยซากิ มันมาแล้ว เลเซอร์ไปทีผมปล่อยทุกอย่างแล้วทุกคน ไม่งั้นมันตีบ้านเราแหกแน่ อย่าให้มันตีบ้านเรา อย่าให้มันตีบ้านเรา แม่งโคตรจะยากเลยผมว่าผมไม่พอด่านนี้แน่นอนทุกคน โอ้หรือ44%นะบอสก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วขอบคุณครับที่เข้ามาดูครับขอบคุณครับ